ตอนนี้ Thaicarp นะครับได้มาถึงแล้วครับ Shinoda koi ฟาร์มเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เดินทางมาที่ฟาร์มแห่งนี้ แล้วก็ได้ทำการอุดหนุนกับท่านเจ้าของฟาร์มครับ Thank you.
Thank you.
ありがとうございます。
ありがとうございます。
ฮิอุซุริครับจาก Shinoda koi ฟาร์ม บ่อในคลิปครับเป็นปลาคุณภาพสูง ส่วนบ่อนี้ อ่างนี้เป็นปลา เกล็ดเลี่ยนสวยงามครับของ Thaicarp ที่เลือกขึ้นมานะครับจะไปฝากพี่ๆน้องๆเมืองไทยครับให้ได้ เลี้ยงดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกับพัฒนาการของปลาที่เป็นเกล็ดธรรมดาเนาะก็เป็นการเลี้ยงแบบว่าในน้ำมีปลาสีสันสวยงามครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับกับปลาสายพันธุ์ฮิซุริหรือว่าส้มดำนะครับจริงๆมันต้องเป็นแดงดำแหละแต่คือบ้านเราเรียกว่าส้มดำ บ่อนี้เป็นปลากิจคุณภาพสูงครับราคานี่ไม่ต้องพูดถึงริบลิ่วครับบ่อนี้เหมือนกัน แต่ Thaicarp นั้น มาเอาที่ราคาที่จับต้องได้ไปฝากพี่ๆน้องๆในเมืองไทยครับได้เลี้ยงกันเป็นราคาย่อมเยาเกรดเลี้ยงสวยงาม เจอกันที่ Thaicarp ครับ ฮิสุริจาก Shinoda koi ฟาร์ม ฟาร์มที่ทำสาย ฮิสุริได้ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ท่านเจ้าของฟาร์มครับที่เดินไป เจ้าของฟาร์มครับกำลังเก็บปลาเพื่อที่จะเข้าไปในบ่อไปไว้ใน บ่อฝากนะครับก็เดี๋ยวเดินทางเข้าไปที่ Thaicarp เร็วๆนี้ครับ ท่านเจ้าของฟาร์ม Shinoda koi ฟาร์มครับ กลับมาที่ Marujyu อีกครั้งนะครับ วันนี้มีปลาขึ้นใหม่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็น จัมโบ้นะครับ เป็นจัมโบ้ นิไซของ Marujyu koi ฟาร์ม เป็นปลาโกซันเกะ เดี๋ยวคอยดูปลาชัดอีกทีหนึงครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นปลานิไซครับสดใหม่ขึ้นจากบ่อดินของ Marujyu koi ฟาร์มครับเป็นเกรดจัมโบ้นะครับ เป็นเกรดจัมโบ้นิไซของเขา ไซส์ใหญ่นะ วันนี้อยู่ครบแล้วครับสามพี่น้อง
これどこ行ったの？あ、これじゃない。こっちがいい。両方いる。
โอ้ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย
これか。俺は繋がったんじゃない？
ตอน
違う。お、これ。
โอ้โห จะมีอยู่ในบ่อด้วยนะครับโดนแยกไปแล้วบางส่วน เดี๋ยวเขาจะเริ่มทำการคัดเกรดจากตรงนี้ ไปลงบ่อตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เหมือนทุกครั้งที่เราเห็นนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นปลาผิวเงานะ โอ้โห
Morning
Ok, que l'ancien site qui soit tout bien, juste pour les enchères et tout. On faire un bazar ramasser, de renvoyer tous les gens vers l'ancien site qui serait complètement vide, tout mal fait.
For the shop.
Je pense que mieux de prévoir pour février comme il faut.
Moi.
Ça, ah, c'est super beau, mais
ถ้าบ่อนี้คือปลาแพง
อันแยก
นี่ครับดู breeder เขาเช็คเพศปลานะครับ แล้วเช็คเพศแล้วก็มีการแยกเกรดปลาด้วย ถ้ามาบ่อนี้คือจะเป็นปลา high quality ครับ หรือปลาราคาแพงนะโอ้ตัวนี้แพงแน่เลย ชวะ มาเพศผู้เพศเมียครับ เป็น ไม่ต้องสงสัยเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแล้วเชียว สายตาแหลมคมนี่
Oh, mais tu connais les targets?
นี่เป็นไงล่ะครับเมื่อกี้ผมเล็ง ตัวนี้9เล็งแพงทั้ง2ตัวเลย
Un jaune et un orange. Les deux couleurs.
โอ้โห อันนี้คือปลานิไซนะครับทุกคนครับโหไซส์แต่ละตัวนี้ก็ต้องมี เท่าไหร่ดี9เท่าเดาเนี่ย
ไซส์ก็ ใกล้ๆ50กว่า
55เกิน55เกิน55แน่นอนโอ้จูดแล้วเมื่อกี้นี้
นี่
เอ้ยแต่ก็แพงอยู่ดี ไม่เกี่ยวกับเพศครับอันนี้อยู่ที่คุณภาพ ตัวเมื่อสักครู่ครับโอ้อันนี้ก็ไม่เหลือครับแพงแน่นอน
แพงแน่นอน
แพงแน่นอน
I need to check.
โคตรสวยนะตัวเมื่อกี้นะ เป็นซันเก้นะครับ อันนี้เป็นตันโจซันเก้ตัวนี้ไม่แพงหรอก
แพงแน่ นะครับแพงแน่นอน แพง
นะ
กัน
ไม่แพงเห็นไหมบอกแล้วไม่แพง เนี่ยอยู่บ่อแรกด้วย เขาจะไล่ราคามาอย่างเงี้ยตึ๊กตึ๊กหมายถึงว่าคุณภาพปลาครับตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เล็งเป็นเล็ง
บ่อเนี้ยบ่อเล็กนะแต่ว่าแพงสุด
ปลาเยอะสุด
เป็น สุดท้ายนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่ที่นี่นะครับคือแบบว่า คอนเทนต์อัดแน่นจัดเต็มมากครับตั้งแต่เช้า ออกจาก จากเกนจิมาเข้ามา Marujyu ก็มาเจอกับปลานี่ครับสวยๆนะครับที่เขาเพิ่งขึ้นมาจากบริเวณเป็นปลาเกรด top ของเขานะครับเป็นนิไซนะเป็น top เขาเป็น จัมโบ้นิไซ สายใหญ่นะครับคือแต่ละตัว55เซนขึ้นแน่นอน
Now making more.
บางตัวอาจจะมีถึง60ครับ
Now making more.
Enough what? It's enough.
Hmm?
It's enough.
No, I think more.
ตอนนี้พามาดูขั้นตอนนะครับการคัดแยกปลาของ Marujyu ทุกคนคิดว่าตัวนี้แพงไหม เขาเช็คเพศทุกตัวเลยนะ ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ตัวนี้มีโคกุ4ตัว4ตอนอีกตัวหนึ่ง คิดว่าจะแพงไหมเรามาทายกันดูก้าวคิดว่าแพงไหม4ตอนตัวนี้
マジでやばい。
มาละมาละมาละ โคกุ4ตอนเพศเมียแน่นอน เมียไหม แพงแน่นอน <laughs> เล่นตัวไหนแพงตัวนั้นเลยโอ้โห
แพงว่าแพงนะ
ตัวนี้ไม่แพงหรอกอยู่บ่อกลางนะอยู่บ่อกลาง โอ้โห ถ้าซื้อหวยทำไมไม่ถูกงี้มั่งเนี่ย <laughs> ยังมีปลาอีกนะครับอยู่ข้างบนเพียบเลยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันต่อครับ
โตชูโกบุ
C'est ce que j'ai dit tout à l'heure. Après tous les poissons qu'il y a, c'est fini. Mais c'est les poissons.
ก็จะรอถามราคาใช่ไหม
อืม
จะรอถามราคาใช่ไหม
ไม่ขายแล้ว
คงไม่รอดหรอกเพราะว่าคงฝรั่งเอาไปก่อนนะ
ไม่ขายแล้วมันจับฉลาก
จับฉลากเหรอ
จะขายแล้วแบบเลย
รอให้เขาเคลียร์ปลาเสร็จก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยว
Là, ça, je
ลงมาตัวนี้แพงตรงไหนวะ
อืม
ไม่น่าแพงนะ
นั่นแล้วแต่เขาเองเขา
มันขึ้นมาแล้วนะ
Moi, je
Ja, hein?
Il est pas allumé?
เราจะใช้
Je sais pas si ça peut marcher.
棒どっかねえかな。
Donc là, on a
棒。
mis, c'est le top droit.
あ、
On laisse un petit peu, je coupe l'herbe pas longtemps parce qu'ils sont beaucoup. C'est impressionnant. Des ailes de très très haute qualité. C'est beau à voir.
โอ้กูลายเลย
Ça, c'est les
ちょっと起こした方がいい。
Ça, c'est les
わかんない。
Je laisse un petit peu, je coupe l'herbe pas longtemps parce qu'ils sont beaucoup. C'est impressionnant. Des ailes de très très haute qualité.
อันนี้เป็นการ จับไม้คิวนะครับเพื่อที่จะเลือกปลา
Take some request for something. They put in book.
Moi, je suis à
นี่จะหักราคาตัวไหนวะ
พอแล้วพี่ ตัวใหญ่เนี่ย
J'ai une vraie il est pas en
Après,
C'est vrai.
Mm.
Two on
You like
Yeah.
some one. Which one?
Bottom one.
This one. This one.
Yeah. If anyone.
ขอกลัว
No, it's okay.
คนโดดบุหรี่
Sure.
Maybe
Yeah.
one piece each.
Yeah.
ตัวนี้ทุกคนกำลังแย่งโชว่าตัวนี้กันอยู่ครับ ตัวที่ผมตักอยู่นี่แหละ
Yeah, it's okay.
ฝรั่งได้ไปแล้วครับ อดจ่อย อดจ่อย แบมแบมอดเสียตังค์จ่อย ข่าวดีหรือข่าวร้ายวะ รอดตัวไปนะ
Ah non, c'était avant hier. C'était pas hier, c'était avant hier. Hier? Ah oui. Ah oui, puisqu'il y avait le copain du Québec. Ouais, il est sur la photo.
ใช่ครับซูโบซูมิไงซูโบซูมิแล้วเป็นปลา pattern สวยลวดลายสวย
コーラ。
ขาวจั๊ว
コーラってあったかな。コーラってあったかな。ある。Yes, they have.